เน้นความสุขให้เขาเหอะ เนาะเน้นให้เขามีความสุขอะพอแล้ว อย่าไปเน้นเรื่องอื่นที่มันยังไม่เกิดขึ้นแล้วก็เอามานู่นนี่นั่นอะไรที่แบบ ไปขัดขวางความสุขเขา มันไม่ใช่ละ ถ้าจะกินทุเรียนตายฉันก็โอเคอิ่มตายมีความสุข <laughs> ตายฉันไม่ว่าแล้วค่ะให้กิน ไม่คำนึงถึงอะไรมากแล้วค่ะ ได้อ่านคอมเมนต์ ได้ร้องเพลงได้หัวเราะ คืนคืนมีความสุขสายตามันจะเสื่อมลงแย่ลงก็ อีกปีสองปีอาจจะมองไม่เห็นหรืออะไรก็ก็ปล่อยแล้วค่ะเพราะว่าอายุป่านนี้แล้ว ตอนนี้มีความสุขรีบให้เขาไปก่อนรีบตักตวงรีบรีบรีบเติมให้เขาไปก่อนใช่ไหมใช่แล้วคุณหนึ่งทำให้ยายจะมีอายุยืนใช่ไหมทุกคน อายุจะยืนหรือไม่ยืนนะเนาะเราก็ไม่รู้แต่ว่า ช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่อะ ให้แกมีความสุข ให้แกมีความสุขความสนุกสนานนู่นนี่นั่นเท่าที่เราจะทำได้ ส่วนอายุจะยืนมากน้อยแค่ไหนก็สุดแท้แต่ เนาะฉันก็ไม่ได้หวังมากว่าจะต้องมีอายุยืนขนาดนู้นขนาดนี้ ต้องถึงร้อยนะอะไรนะแต่วันนี้กับพรุ่งนี้ฉันขอให้ยายฉันมีความสุข อืม ฉันคิดแค่วันนี้กับพรุ่งนี้เวลานี้ยายฉันมีความสุขสนุกสนานอย่างเงี้ยโอเคละฉันไม่คิดยาวไกลไปถึงว่า อีกห้าปีข้างหน้าสายตายายฉันจะเสียจะมองไม่เห็นอีกกิน <laughs> ทุเรียนมากต่อไปอีกกี่เดือนข้างหน้าจะเป็นเบาหวานฉันไม่คิดแล้วนะคะทุกคนฉันไม่คิดแล้วค่ะฉันคิดว่าตอนนี้เวลานี้ยายฉันมีความสุขกินอิ่มหนำสำราญร้องเพลงได้พูดได้คุย มีความสุขสนุกสนานเอาอะไรมากอีก กับคนวัยเก้าสิบกว่า ได้มีความสุขขนาดนี้โอเคแล้วค่ะ ใช่ไหม คุณว่าจริงไหมเห็นด้วยค่ะเห็นด้วยไหมคะทุกคนจริงไหมเนาะอันนี้คือ มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเนาะหรือว่าอะไรหรือดีที่สุดอันนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่ฉันดูแลยายฉันเพราะว่าฉันใช้ใจ ดูแลด้วยไงฉันไม่ได้หลักการหรือต้องทำนู่นนี่ให้ถูกต้องฉันใช้ใจรักด้วยความรักความห่วงใยอยาก ให้เขามีความสุขเนาะ